เนื่องจากว่ากลุ่มที่เนี่ยเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เขาจะปลูกสับปะรดที่บ้านแยงเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก แล้วอาจารย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตทำสับปะรดกวนเนาะ เพราะว่ามันจะยืดอายุการเก็บรักษา แต่การผลิตสับปะรดกวนของเขาค่อนข้างใช้เวลานานมาก อาจารย์ก็เลยใช้เทคโนโลยีในการผลิตสับปะรดด้วยระยะเวลาที่สั้น โดยใช้แรงงานต่ำสุดนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีการอบแห้งแบบสุญญากาศ แต่นี่คือเราก็มองดูว่าถ้าสับปะรดกวนสีทองเนี่ยราคาค่อนข้างต่ำ ก็เลยมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นมา ก็เป็นชีสพายสับปะรดที่ใช้ไส้สับปะรดแท้ 100% ไม่มีการผสมจากส่วนผสมอื่นใด จึงเป็นที่มาของการทำโครงการนี้ ซึ่งโครงการนี้แล้วเนี่ยจะเป็นโครงการที่เราต้องการมายกระดับผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ให้ได้คุณภาพมาตรฐานความปลอดภัย เพื่อการจัดจำหน่าย เพื่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย15%ก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ชีสพายที่ราคาเพียงแค่ 20-25 บาท อยู่ภายใต้บรรจุภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นสินค้าพรีเมียมเกิดขึ้น นอกจากตัวนี้แล้วนะคะ อีกอันหนึ่งคือในกระบวนการผลิตเองอะค่ะ จะมีเศษสับปะรดอยู่ ก็เลยเอาสับปะรดตัวนี้แหละไปอบแห้ง จะทำมาเป็นลักษณะของเขาเรียกว่ารับประทานกับข้าวได้ด้วย ก็เลยทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าว ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็บรรจุอยู่ภายใต้ภาชนะบรรจุที่แบบพรีเมียมเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นหลักการแนวคิดเดียวกัน โปรเซสของอาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์เน้นการมีส่วนร่วม แล้วก็การสร้างเครือข่าย เราจะพยายามคุยกับแกนนำก่อน แล้วให้แกนนำทอดกับกลุ่มอีกทีนึง พอแกนนำทอดกับกลุ่มเนี่ย คือเหมือนกับมันเป็นภาษาเดียวกัน เขาก็คุยกันรู้เรื่องว่าสิ่งที่เรามาทำอะไร ได้ผลดีอะไรกับพวกเขา
สิ่งที่เราได้ณวันนั้นที่เราเข้าไปศึกษานะครับ กับวันนี้มันได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดไว้เริ่มต้นอีกครับสิ่งที่ได้อันดับต้นเลยก็คือองค์ความรู้ในด้านการแปรรูปเลย แล้วก็ value chain ก็คือห่วงโซ่คุณค่าของ พืชแต่ละชนิด เราสามารถมองเห็นถึงภาพอนาคตได้ว่าถ้าเราทำชีวิตของพวกเราเกษตรกรพวกเราจะดีขึ้น
พอแกนนำเนี่ยค่อนข้างรู้เรื่องละอาจารย์ก็จะประสานเครือข่ายที่มีส่วนร่วมเพื่อที่จะทำการต่อจิ๊กซอว์ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะเพราะว่าความยั่งยืนของกลุ่มจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีภาคีเครือข่ายช่วยผลักดันภาคส่วนแรกเลยเนี่ยเกษตรกรอาจารย์ก็ประสานกับทางเกษตรอำเภอซึ่งทางเกษตรอำเภอเองเนี่ยมาช่วยในเรื่องของผลผลิตก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเนาะผลผลิตตัวนี้ต้องได้คุณภาพมาตรฐาน
อาจารย์ก็อย่างน้อยก็มาสร้างความรู้ให้เรา แล้วก็พัฒนาทำสับปะรดที่มีคุณภาพมากขึ้นก็คือทำ GAP ก็คือทำสับปะรดปลอดภัย แล้วก็มีทางเลือกของการแปรรูป มากขึ้น
พอผลผลิตที่ได้การันตีมาตรฐาน GAP มีความปลอดภัยอาจารย์ก็ต้องสร้างเครือข่ายอีกเครือข่ายหนึ่งซึ่งทำยังไงผลิตภัณฑ์ของอาจารย์จะมีคุณภาพมาตรฐานเป็นตัวการันตีได้ก็ต้องเชื่อมโยงกับสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกนะคะมาช่วยให้ความรู้แล้วก็ให้แนะนำในเรื่องของสถานที่การผลิตที่ให้ได้มาตรฐานการจัดทำเอกสารทำยังไงที่ให้ได้มาตรฐานอย.หลังจากนั้นแล้วนะคะก็คืออาจารย์ส่งมอบให้กับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก
พวกเราอยากได้กันตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เรื่องนี้ครับมันสุดท้ายมันคือมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่อง บัญชีของกลุ่มเพราะว่าเมื่อที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าเราจะอยู่ณตรงไหน เงินมันจะไปอยู่กับใครอะไรมันจะยังไงแล้วเราจะแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงเราจะปิดงบดุลยังไงมันทำไม่ได้เลยแต่ในวันนี้เขามาชี้ช่องทางให้เราละ ให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงแน่นอนนะครับ
แต่สุดท้ายปลายทางของที่ออกมาจะจำหน่ายได้ยังไง เราเลยได้เครือข่ายของพาณิชย์จังหวัดนะคะที่จะมาช่วยส่งเสริมทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นชีสพายหรือผงโรยข้าวของอาจารย์เนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นจำหน่ายไปในทิศทางไหนนะคะเขาก็จะมาช่วยในเรื่องของการให้องค์ความรู้กับกลุ่ม
ก็ผมก็ดีใจมากครับ เพราะว่าที่อาจารย์เข้ามาสนับสนุนแล้วก็เข้ามาช่วย ในทุกๆด้านคุณภาพชีวิตก็เราก็ปรับขึ้นเหมือนความรู้เราก็มากขึ้น การพัฒนาการดูโลกก็มากขึ้น หมู่บ้านเราก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ทุกส่วนทุกอย่าง
ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการนี้นะคะคือเขาจะได้ตัวผลิตภัณฑ์ออกมา2ผลิตภัณฑ์นะคะโดยใช้องค์ความรู้ของอาจารย์ไปนี่แหละค่ะแล้วก็อยู่ภายใต้บรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็จะมีความสุขจากการที่เขาจำหน่ายสินค้าได้ด้วยคือกลุ่มชุมชนมีความรู้เพิ่มมากขึ้นรู้จักในเรื่องของการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะไปใช้เพื่อการดำรงชีพของเขาเพื่อสร้างเศรษฐกิจทั้งสังคมชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นของเขาให้เพิ่มขึ้นดีขึ้น